ก่อนที่เราจะเริ่มต้นเรียนน้ำเหลืองอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครูนะคะ แล้วก็แชร์เข้า Facebook กลุ่มลับด้วยครูมีรางวัลแจกให้นะคะ โอเค เริ่มต้นเลยนะคะ อันดับแรกเลย ใช้มือนะคะ ตรงนี้ จะเป็นท่อน้ำเหลืองใหญ่ เปิดการไหลเวียนของท่อน้ำเหลืองใหญ่โดยการใช้มืออย่างนี้นะคะ ใช้มืออย่างนี้ แล้วครูจะนับ1ถึง10ตอนที่นับ1ถึง10หน้าจะค่อยๆมองขึ้นเพดานไป แล้วไปที่สุด สุดณที่นี้นะคะ คือคอของแต่ละคนคอบ่าไหล่อะแต่ละคนความตึงจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นไปเท่าที่เราไปได้ ย้ำนะว่าไปเท่าที่เราไปได้ อย่าแบบว่าอย่าฝืนมากนะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ยอาจจะเกิดการบาดเจ็บได้ เพราะฉะนั้น ให้มีความชุ่มชื้นคอด้วยนะคะ ทาคอด้วย ตรงนี้ไป หลังจากนั้นนะคะปุ๊บ
ได้ เพราะเราคือแพลตฟอร์มสำหรับการทำงานที่ถูกสร้างมาเพื่อให้เข้ากับข้อมูลลูกค้า รายงานประจำวัน การจัดการคำร้อง การจัดการข้อสัญญา หรือการเบิกค่าเดินทางที่ปกติทำผ่านโปรแกรม Excel หรือใช้กระดาษก็สามารถทำได้
8 9 10ค่อยๆดึงขึ้นไป ไหมคะ ดูหน้ากูนะคะ หน้าข้างนี้ไม่ได้ทำแต่หน้าข้างนี้ที่ทำยังไม่เสร็จนะ กลับมาใหม่นะคะปึ๊บถ้าตรงนี้ ดึงขึ้นไป 1 2ถ้าลึกจากนักเรียนถ้าแผนที่ร่องแก้มตรงนี้ลึกนะคะก็กลับมาซับระยะที่เดิมได้ ซับระยะที่เดิมได้
สำหรับแค่ตัวนี้นะคะเราจะให้ดูที่ matte ในการปกปิดแล้วก็ค่าแดดสูงไม่ใช้ได้ค่ะสีเนี่ยดีมากๆเนื้อสีมากสุดๆนะคะแล้วก็ smooth นะคะแล้วก็เป็นแป้งเลยคนที่มากผิวแบบสุดๆหวานคือไปลงแล้วเขากันนะจริงๆทุกคนคือชอบใช้แป้งซื้อง่ายมากค่ะใช้เรียนได้เลยแล้วก็ชิคเลยค่ะ
นวดคือ ตรงร่องแก้มค่ะเก็บได้เลย นิ้วชี้นิ้วกลางได้นะคะหักเลย ตรงจุดที่คุณทำอะที่คุณ
รีดเสร็จแล้วยังไงต่อ